รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับแนนครองแก้วใจกริตนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร เรามาพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะคะ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คุณผู้ชมคะการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือว่า เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือว่าปีหน้านี้แล้วนะคะ ทุกประเทศสมาชิกที่มีการผลิตสินค้าพืชก็จะต้องเข้าสู่ระบบแล้วก็มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะกรมวิชาการเกษตรในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องของมาตรฐานสินค้าพืชนะคะ จึงได้มีการเตรียมความพร้อมทบทวนกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับการรับรองมาตรฐานสินค้าพืช ให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาเซียน เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขัน และก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุดค่ะ ซึ่งการดำเนินงานตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกัน หลังจากชมช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้าค่ะ เป็นที่ยอมรับนับถือกันโดยทั่วไปว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือปราชญ์ในเรื่องน้ำของแผ่นดินอย่างแท้จริง ศาสตร์ทั้งปวงที่เกี่ยวกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาและจัดหาแหล่งน้ำ การเก็บกัก การระบาย การควบคุม การทำน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ตลอดจนการแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้น เป็นที่ประจักษ์ชัด และได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระองค์นั้น หาผู้เสมอเหมือนได้ยากยิ่ง บึงพระรามเก้าเป็นบึงขนาดใหญ่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ มีพื้นที่อยู่ติดกับคลองลาดพร้าว บรรจบคลองแสนแสบ ซึ่งมีภาวะมลพิษน้ำเน่าเสียอย่างรุนแรง เฉลี่ยวัดค่า บี โอ ดี ได้ประมาณ สิบเก้า มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าสูงสุด สี่สิบสอง มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าต่ำสุด เก้า มิลลิกรัมต่อลิตร โดยค่า บี โอ ดี นี้หมายถึงปริมาณออกซิเจน ซึ่งละลายอยู่ในน้ำ อันเป็นลักษณะที่จะบอกให้ทราบว่าน้ำนั้นมีความเหมาะสมเพียงใดต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในบึงพระรามเก้าด้วยวิธีการทางธรรมชาติ ผสานกับการใช้เครื่องกลเติมอากาศ Aerated Lagoon การทำงานของระบบสระเติมอากาศบึงพระรามเก้าเริ่มจากการสูบน้ำเสียคลองลาดพร้าวเข้าในบ่อเติมอากาศ ซึ่งจะมีการเติมอากาศด้วยเครื่องเติมอากาศตลอดเวลา เพื่อให้แบคทีเรียทำการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย โดยปฏิกิริยาทางชีวเคมี แบบใช้ออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง น้ำเสียจะถูกกักเก็บในบ่อเติมอากาศนาน สิบหก ชั่วโมง จากนั้นจะไหลโดย Gravity Flow ไปยังบ่อกึ่งไร้อากาศ เพื่อทำการบำบัดสารอินทรีย์ที่หลงเหลือในบ่อน้ำ และเป็นการตกตะกอนแยกแบคทีเรียออกจากน้ำเสียด้วย ทำให้น้ำใส น้ำจะถูกกักเก็บอยู่ในบ่อนี้อีกเป็นเวลา สอง ชั่วโมง แล้วก็จะระบายทิ้งลงคลองลาดพร้าวตามเดิม ปัจจุบันนอกจากโครงการบึงพระรามเก้าจะใช้ประโยชน์ในการบำบัดน้ำเสีย จากคลองลาดพร้าวตามพระราชดำริแล้ว บริเวณพื้นที่โดยรอบบึงยังเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนประมาณ ห้าร้อย หลังคาเรือน ซึ่งได้มีส่วนร่วมใช้ประโยชน์จากบึงน้ำแห่งนี้
นอกเหนือจากที่การที่บำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดีแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านได้ ก็จะมีต้นไม้มีอากาศที่ที่ดีนะครับ ในอากาศที่ดีก็สามารถที่จะ ผ่อนคลายความเครียดได้ด้วย ก็จะเป็นเรื่องของ มอบความสุขให้กับชาวบ้าน มัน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 เป็นโครงการของในหลวงท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องในชุมชนเนี่ยก็ยึดหลักการว่าเราจะช่วยกันดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
วิธีการบำบัดน้ำเสียระบบนี้มีข้อดีคือการดำเนินและการควบคุมดูแลทำได้ง่าย ค่าก่อสร้างต่ำ ไม่สิ้นเปลืองเนื้อที่มากนัก ไม่มีปัญหาในการกำจัดตะกอนและไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น อันเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญต่างๆ จึงนับเป็นพระปรีชาสามารถที่ส่งผลให้ประสบกนิกรทั้งหลาย มีคุณภาพชีวิตและสภาพแวดล้อมที่ดียิ่ง สืบเนื่องจากที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและสร้างความมั่นคงทางอาหารตามนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกของรัฐบาลกรมวิชาการเกษตรในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องมาตรฐานสินค้าพืชและกำกับดูแลตามพระราชบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องจึงได้เตรียมความพร้อมให้เกษตรกรไทยผลิตพืชตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี มาโดยตลอดเพื่อให้สินค้าไทยเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศ ฉะนั้นการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ทุกประเทศสมาชิกจะต้องใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนั้นมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี ของไทยจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับสินค้าเกษตรและอาหารของไทยในตลาดอาเซียนและตลาดโลกได้เพียงใดมาติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณวัชรินทร์อุปนิสากรผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบตรวจรับรองมาตรฐานการผลิตสำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชแล้วนะคะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ
วันนี้ขออนุญาตคุยกันเรื่องการผลิตพืชตามระบบเกษตรดีที่เหมาะสมหรือว่า จี เอ พี นิดนึงนะคะถ้าถามในส่วนของกรมวิชาการเกษตรตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่เรื่องของ
ยินดีครับ
จี เอ พี เนี่ยเป็นผลที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างจำนวนเกษตรกรที่เข้าเข้ามารับการตรวจรับรองให้ได้ จี เอ พี เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การตรวจรับรอง จี พี ว่าตรวจรับรองแหล่งผลิตพืชนี้
ค่ะ
เราดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ มีเกษตรกรสมัครเข้าสู่ระบบ จี เอ พี นี้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น แปลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเกษตรกรที่ผ่านการรับรองระบบ จี เอ พี นี้ หนึ่งแสนหกหมื่น ฟาร์ม หรือว่าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าพูดถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะทุกวันนี้มีมีหน่วยงานไหนบ้างที่ทำงานเรื่องนี้ร่วมกัน
หลักๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ สาม หน่วยงานนะครับ
ค่ะ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
ค่ะ
จะเป็นผู้ดูแลในเรื่องของมาตรฐาน และก็กรมส่งเสริมการเกษตร
อือฮึ
เป็นผู้ที่เตรียมความพร้อมเกษตรกร
ค่ะ
และก็ประเมินความพร้อม และก็ส่งรายชื่อเกษตรกรมาให้กับกรมวิชาการเกษตร ส่วนกรมวิชาการเกษตรจะเป็นผู้ไปตรวจประเมิน และให้การรับรอง และหลังจากนั้นก็จะให้ตราสัญลักษณ์ Q โลโก้
เนี่ยคะอ๋อ
Q นะครับ เพื่อเป็นการรับรองว่าแปลงเกษตรกรที่ผ่านการประเมินนั้นมีความปลอดภัย
ค่ะการเข้าไปตรวจรับรองให้พี่น้องเกษตรกรขั้นตอนคร่าวๆอยากให้ผอ.เล่าให้เราฟังอะค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างค่ะ
ครับ เบื้องแรกนี่เราทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
นะครับ ให้เขาไปเตรียมความพร้อมเกษตรกร และไปให้คำปรึกษาเบื้องต้น และหลังจากนั้นก็จะสมัครเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนนี้ก็ไม่ได้ครอบคลุมเกษตรกรจำนวนมากนัก เพราะว่าเพื่อนจากกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะเตรียมความพร้อมตรงนี้ให้เราได้ปีละประมาณ หนึ่งหมื่น ฟาร์ม หนึ่งหมื่น
อื
แปลง นะครับส่วนที่เหลือนี่อาจจะเป็นแปลงที่เขาเป็นเกษตรกรพันธสัญญาอยู่กับบริษัท นะครับหรือว่าเป็นเกษตรกรที่เดินเข้ามาสมัครเองกับกรมวิชาการเกษตรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในการเตรียมความพร้อมของเกษตรกรนี้กรมส่งเสริมการเกษตรก็จะไปฝึกอบรมหรือไปให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรพันธสัญญา เขาเรียกว่าผู้จัดการฟาร์มก็จะไปเตรียมความพร้อมเกษตรกร
ค่ะ
มันก็เหมือนกันว่าให้คำปรึกษาเบื้องต้น นะครับหลังจากนั้นก็จะส่งชื่อมาที่กรมวิชาการเกษตรแล้วเราก็จะส่งผู้ตรวจประเมินของเราออกไปทำการตรวจประเมิน
ค่ะ
หลังจากตรวจประเมินแล้วก็จะสรุปผลการตรวจมาส่งให้คณะ กรรมการเพื่อออกใบรับรองหรือว่าให้การรับรองแปลง นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนหลังจากนั้นเราก็จะให้ ใบ certificate หรือใบรับรองการผลิตให้กับเกษตรกรนอกจากตรวจแปลงใหม่แล้วเรายังมีแปลงบางส่วนที่เราจะต้องไปตรวจเพื่อต่ออายุของใบคิว
คือถ้าใครที่ได้เคยได้ใบคิวแล้วไม่ใช่หมายความว่าตรวจครั้งเดียวแล้วจบ
ครับ ครับ
ก็จะต้องไปตรวจ
ครับ
ซ้ำเป็นระยะเวลาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าเป็นระยะเวลาอย่างไม้ผลนี่ มีอายุใบคิวสามปี
อ๋อทุกสามปีต้องตรวจใหม่
อย่างพืชทุกสามปีต้องไปตรวจเพื่อต่ออายุอย่างพืชผักนี่จะมีอายุประมาณสองปี
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวอันหนึ่งคือว่า ในเมื่อใบรับรองคิวเราไม้ผลมีอายุสามปีพืชผักมีอายุสองปี เราจะต้อง จัดสรรงบประมาณอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปตรวจติดตามในระบบ
ตรวจติดตามในระบบ
ว่าพี่น้องเกษตรกรเรายังรักษาสถานภาพความเป็นแปลงคิวอยู่หรือไม่
ค่ะ อืม
เราเรียกว่าตรวจติดตาม
ถ้าพูดถึงแปลงใหม่หรือว่าเกษตรกรใหม่ที่เมื่อสักครู่ผอบอกว่าเดินเข้ามาสมัครที่จะเข้าอย่างเงี้ยคือเรามีกำหนดไหมคะว่าเกษตรกรต้องมีพื้นที่เท่าไหร่หรือว่าเกษตรกรรายย่อยรายใหญ่ยังไงถึงจะเข้ามาสมัครเพื่อตรวจรับรองให้ได้ใบนี้ได้อะ
ไม่มีกำหนดครับ เดิมทีเราเคยกำหนดไว้ว่า แปลงพืชผักไม้ผลจวนควรจะมีขนาดเท่านี้เท่านี้แต่ในระบบของมาตรฐาน ไอ โซ
ค่ะ
เขาไม่ให้กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรถ้าเขาต้องการผ่านกระบวนการรับรองความปลอดภัยเขาสามารถที่จะมาสมัครได้และเราก็ต้องไปตรวจและให้การรับรองเขา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ คิว หรือว่าใบรับรองนี้มันมีผลต่อการที่จะนำสินค้าเข้าสู่ ตลาดแต่ตอนนี้ตลาดเบื้องต้นหรือว่าตลาดค้าส่งของเรานี่ยังยังไม่เข้มงวดเท่าที่ควร
ค่ะ
แต่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดชั้นสูงขึ้นมาหน่อยเป็น modern trade หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อือฮึ
นะครับเขาจะร้องเรียกหาใบคิว
ค่ะ
แต่ส่งออกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีใบรับรองสัญลักษณ์ คิว นี่ไม่สามารถที่จะส่งออกขายต่างประเทศได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ พูดง่ายๆคือยกระดับมาตรฐานผลผลิตของตัวเองก็ควรจะเข้าสู่ระบบเข้าสู่การตรวจรับรองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในอนาคตว่า ผมยกตัวอย่างว่าตลาดค้าส่งอย่างเช่นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะ
เขาก็กำลังจะมีมาตรการว่าถ้าไม่รับการรับรองใบคิวหรือว่ารับรอง จี พี ก็จะไม่เข้าตลาด
ตลาดไทยตลาดสินค้านั่นเหรอคะ
ครับเขามีนโยบายที่จะทำการตรงนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเรากำหนด อย่างนี้ได้
อือฮึ
ต่อไปนี้พวกตลาดสดต่างๆที่จะไปรับสินค้าจากตลาดไทย
อือฮึ
ก็จะสร้างความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรได้ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะทำความปลอดภัยในสินค้าเกษตรหรือว่าพืชผักใบผล
อือฮึ
เฉพาะตลาดที่ส่งออกเท่านั้น
ค่ะ
ตลาดที่บริโภคภายในประเทศก็จะมีมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
นะครับนี่เป็นงานที่คณะกรรมการบริหารของทางด้านความปลอดภัยสินค้าพืชของกรมวิชาการเกษตรกำลังที่จะมีนโยบาย พูดคุยกับตลาดค้าส่งเช่นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองหรือตลาดสีเมืองหรือว่าตลาดค้าส่งทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมวิชาการเกษตรกำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนะคะเราทำอะไรเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเมื่อสักครู่นี้ว่าเดิมทีเนี่ย
ค่ะ
เรามีมาตรฐานของกรมวิชาเกษตรที่ใช้ในการตรวจ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเข้ามาเป็นผู้ดูแลเรื่องมาตรฐานของกระทรวง
มกอช
มกอชครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมกอชนี้ก็จะมีบทบาทในการที่จะยกร่างมาตรฐาน
อือฮึ
ของ จี เอ พี เพื่อที่จะให้เทียบเคียงกับ
อืม
มาตรฐานของอาเซียน
ค่ะ
แต่เผอิญว่ามาตรฐาน จี พี ของเราหรือว่า คิว แกป หรือ คิว จี พี เนี่ยเราเกิดก่อน อาเซียนจี
อาเซียน
พีเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีว่า
ค่ะ
อาเซียน จี พี เขาก็มายึดมาตรฐานของ คิว แกป หรือมาตรฐานของเราเนี่ย
อือฮึ
ไปทำเป็นมาตรฐานของอาเซียน
อือฮึ
โดยเขาแบ่งไปเป็นมาตรฐานย่อย ออกได้สี่มาตรฐาน
ค่ะ
ก็คือมาตรฐานด้านความปลอดภัย
ค่ะ
มาตรฐานด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
มาตรฐานด้าน สังคมก็คือเรื่องสวัสดิการสวัสดิภาพของคนงาน และสุดท้ายก็คือมาตรฐานทางด้าน สินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมาก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย เราได้เทียบเคียงมาตรฐาน จี พี สำหรับพืชอาหาร
ค่ะ
ซึ่งมกช.เป็นผู้ดูแลอยู่
อือฮึ
เทียบเคียงกับมาตรฐานอาเซียนได้เต็มที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นมาตรฐานของไทยเราขณะนี้กับมาตรฐานอาเซียนอยู่ในระดับเดียวกัน
อืม ค่ะ
ครับ
มีอะไรที่เราเป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงในเรื่องของการตรวจ
ค่ะ
เราเป็นห่วงอยู่พอสมควรเพราะว่าขณะนี้ นะครับบทบาทหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรนี่คือ งานวิจัยและพัฒนา
ค่ะ
แต่เรามาทำหน้าที่ในเรื่องของการ บริการก็คือการตรวจทางด้านมาตรฐาน
อือฮึ
นะครับนโยบายทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายที่จะ ให้การตรวจรับรองมาตรฐาน จี พี เนี่ย
อือฮึ
ไปสู่ภาคเอกชน
อืม
หรือภาคราชการอื่น ที่ไม่ใช่กรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
นะครับเช่นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆก็คือให้กระจายออกไปในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการไปแต่ก็ยังไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าหน่วยตรวจ ที่จะเข้ามารับการถ่ายโอนเนี่ยยังไม่มีความพร้อม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกช.เนี่ยจะต้องไปให้การรับรองระบบงานของหน่วยตรวจ
ค่ะ
นะครับถึงจะมารับการถ่ายโอนได้แต่เราไม่ถ่ายโอนในเรื่องของการตรวจ ต่ออายุ และก็ตรวจแปลงใหม่
ค่ะ
เราถ่ายโอนเฉพาะเรื่องของการตรวจติดตามผลผลิต
อ๋อ
นะครับเราทำมาได้ สามสี่ ปีแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เราก็ จะทำการถ่ายโอนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แปลง เรื่องของการตรวจติดตามเช่นกันนะครับ
ตรวจติดตาม เรามีนโยบายที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยรวมรวมกันเป็นกลุ่มไหมคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบเรื่องของการตรวจรับรอง
อันนี้เป็นถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาที่เราออกไปพูดคุยในเวทีอาเซียน เขาก็สงสัยนะครับว่า เกษตรกรที่ผ่านการรับรองเป็นแสนแสนฟาร์มหรือแสนแปลงเนี่ยเราทำได้อย่างไร
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือเราทำการตรวจรับรองโดยแบบกลุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ที่เขตทางภาคเหนือ
อืม
โดยเฉพาะของโครงการหลวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่ม แล้วไปตรวจเพื่อการรับรองแบบกลุ่มเนี่ยมันจะง่ายนะครับและก็สะดวกต่อการตรวจเพราะจำนวนแปลงที่ตรวจมันจะลดลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีว่า ถ้าเกิดการรวมกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรเองก็สามารถที่จะต่อรอง การซื้อปัจจัยการผลิตต่อรองในการที่จะขายสินค้าการผลิตรวมทั้งสะดวกต่อการไปตรวจรับรองของ เจ้าที่ของกรมวิชาการเกษตรด้วย
เพราะฉะนั้นต้องให้ผอ.ย้ำอีกสักครั้งนึงค่ะว่าความสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้ามาสู่ระบบเข้ามาตรวจให้ได้ใบรับรองใบคิวเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ คือขณะนี้ การกีดกันทางการค้าโดยภาษีไม่มีแล้ว
ค่ะ
อุปสรรคทางเทคนิคที่จะมาใช้กีดกันทางการค้าคือการที่เอามาตรฐานเข้ามากีดกัน
อือฮึ
เห็นไหมครับขณะนี้ว่า อนาคตถ้าไม่มีมาตรฐาน จี พี หรือว่าไม่มีใบคิวเนี่ย อนาคตจะเข้าตลาดค้าส่งไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ส่งออกก็ไปไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่ได้รับรอง จี พี อย่างพี่น้องเกษตรกรหลายคนบอกว่าการที่ได้รับรอง จี พี เนี่ยเหมือนมีใบรับรองนานาชาติ
อือฮึ
สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้และในตลาดชั้นสูงนะครับอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ เขาก็ร้องหาแล้วนะครับว่าถ้าเกษตรกรไม่ได้ จี พี ก็เข้าสู่ระบบซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องตระหนักคือว่าการที่จะผลิตสินค้าปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนั้น ก็จะปลอดภัยสำหรับพี่น้องเกษตรกรด้วย ถ้าทำ จี พี ไปนานๆเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการ ประกอบการมันจะลดลงนะครับอย่างเช่น
อาชีพ
ค่าปุ๋ยค่ายาต่างๆมันจะลดลง
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะเอาแบบคร่าวๆว่าวันนี้เนี่ยดูรายการแล้วแล้วเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องเข้าสู่ระบบและเพราะว่าต่อไปถ้าไม่ทำเนี่ยจะขายที่ไหนก็ขายยากและคุณภาพมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเริ่มทำวันนี้ทำยังไงบ้างคะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับต้องตระหนัก ถึงการผลิตสินค้าที่จะปลอดภัย คำว่าปลอดภัยก็คือปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง
ค่ะ
ปลอดภัยจากเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหลายและก็ปลอดภัยจากโลหะหนัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าขณะนี้สินค้าทางด้านการเกษตรเนี่ย เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว ตอนนี้เรามีอาเซียนขึ้นมาและอาเซียนแต่ละประเทศก็เทียบเคียงกับมาตรฐานของอาเซียนแล้วและสินค้าเกษตรที่เทียบเคียงกับมาตรฐานมันสามารถที่จะ ไหลเข้าสู่ตลาดซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรยังไม่เข้าใจในระบบ
ค่ะ
หรือว่ายังไม่สนใจที่สมัครใจเข้าสู่ระบบเนี่ยโอกาสที่จะ แข่งขันกับต่างประเทศก็จะยาก นะครับ ในประเทศเองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรเอง
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นสินค้าที่นำเงินตราเข้ามาสู่ประเทศ และก็นำเงินตราเข้ามาสู่พี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นการเข้าสู่ระบบ จี พี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
นอกจากพี่น้องเกษตรกรแล้ว ก็ขอฝากถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับ ผู้ประกอบการที่จะมาทำการคัดเลือกสินค้าเนี่ยโรงคัดเลือกหรือว่าโรงคัดบรรจุเนี่ยท่านก็ต้องได้มาตรฐานด้วย
ค่ะ
เห็นไหมครับมันจะสอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
ค่ะ วันนี้เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเห็นความสำคัญนะคะของการเข้าสู่ระบบการผลิตพืชที่ปลอดภัยหรือว่า จี เอ พี แล้วนะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่ปรับตัวไม่เข้าสู่ระบบนะคะ ต่อไปการค้าขายก็ลำบาก จะขายสินค้าอะไรนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ค้าขายสินค้าก็ง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญก็มีความปลอดภัยต่อชีวิตมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณผอ.วัชรินทร์มากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารทางการเกษตรกันต่อเลยนะคะ ในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เรื่องเล่าข่าวเกษตรมารายงานตัวพร้อมข่าวความเคลื่อนไหวด้านการเกษตรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ สำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรจัดการประชุมสัมมนาเรื่องการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมเดอะกรีนเนอรี่ เค ยู Home มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้รับความรู้และมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันในด้านกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชในกลุ่มประเทศอาเซียน อันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานด้านคุ้มครองพันธุ์พืชในระดับประชาคมอาเซียนต่อไป รวมถึงสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่และให้ข้อมูลหรือคำแนะนำที่ถูกต้องแก่บุคคลภายนอกได้อีกด้วย กรมวิชาการเกษตรร่วมส่งสุขปีใหม่ให้คนไทยผ่านโครงการเกษตรกรได้รับประชาชนได้รู้คืนความสุขสู่คนไทยตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามภายในศูนย์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตรจำนวน สิบแปด ศูนย์และมาเรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่จำนวน สิบเจ็ด ศูนย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าการรับรองแหล่งผลิตพืชตามระบบการจัดการคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเรียกว่าอะไรข้อหนึ่ง จี เอ็ม พี ข้อสอง จี เอ พี ถ้าทราบแล้วรีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ถามว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำแนวพระราชดำริในเรื่องใดร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคำตอบก็คือข้อ หนึ่ง น้ำนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงตอนนี้แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่ามาตรฐานสินค้านั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับผู้ผลิตสินค้าเกษตรและอาหารเพื่อการส่งออกเพราะว่าทั้งผู้นำเข้าและผู้บริโภคเองต่างก็ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเร่งปรับตัวแล้วนะคะแล้วก็พัฒนาระบบการผลิตของตัวเองให้ได้มาตรฐานค่ะเพราะไม่เพียงแต่เป็นการสร้างโอกาสทางการแข่งขันให้กับตัวเองแล้วยังเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับผู้ผลิตเองด้วยและยังเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้บริโภคและรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับโลกของเราค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมยังสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวทางการเกษตรดีๆแบบนี้กันได้อีกนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะวันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง